ก็มื้อนี้นะครับ ผมมา ยกห้องน้ำนะครับ มื้อนี้เฮาเป็นเสียงอีสานนะครับ เสียงพากย์ อยู่กับซังเตอร์นะครับ บ่รู้ว่าผู้สาวคนใดครับตอนนี้ หลายคนโพดเลยบอกชื่อบ่ได้นะครับ ก็เป็นห้องน้ำ 4 ต้นนะครับผม ก็ยกขึ้นประมาณเมตรนี่แหละครับ ก็ข้างในก็บ่ได้หยังนะครับ โถขี้บ่ได้นะครับ ห้องน้ำก็บ่ได้นะครับผม ก็ขึ้นแค่ผนังนะครับ แล้วก็คาน แล้วก็ด้านบนเป็นพื้นสำเร็จนะครับ แล้วเขาก็เทพื้นด้านบนนะครับผม ก็จะเฮ็ดฐานนะครับ เทฐาน บ่เทลอยเด้หัวหน้า เอาหินอัดนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถดีดได้หมดนะครับ ขอแค่รากฐานดีนะครับผม ก็ที่แรกว่าจะตั้งท่อนะครับ ตั้งวงท่อนะครับ เหมือนบ้านนะครับ บ้านจำได้บ่ครับหลังนี้ที่มาดีดทั้งแผงนะครับ ทั้งผนังนะครับผม ลูกค้าติดใจนะครับผมเลยติดต่อมาดีด ห้องน้ำให้อีกนะครับ ห้องน้ำเพิ่นเฮ็ดเองนะครับผม เพิ่นเทฐานเทเสาเทคานดีนะครับ แล้วด้านบนมันก็เป็นพื้นสำเร็จนะครับผม เป็นพื้นสำเร็จ พื้นสำเร็จแล้วเพิ่นก็เทพื้นด้านบนนะครับ ใส่แท็งก์น้ำนะครับผม มันมั่นคงมันโอเคนะครับ ก็เลย สามารถยกได้นะครับผม ไอ้ซิดเจ้าแล้วไปตัวน้องเจ้าหันเจ้าแล้วไปเอากระบะปูนมาเทเลย หลังนี้นะครับจำได้ป่ะครับ ที่มาดีด ผนังขึ้นนะครับผม เพิ่นก็ถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทีมงานกำลัง อัดหินนะครับ อัดหินเข้าฐานนะครับ แล้วก็จะเทเป็นฐาน footing นะครับ ก็ราคานะครับผม ราคาหลังนี้อยู่ประมาณ5,000นะครับ 5,000นะครับ ยก4 ต้นนะครับผม ก็เป็นราคา กันเองนะครับผม ถามมาห้องน้ำใส่ได้แล้วใส่แล้วดีดได้บ่ดีดได้นะครับ หลังนี้ก็ ใส่แล้วนะครับเป็นใส่มาหลายปีแล้วล่ะ ว่าขอแค่รากฐานมั่นคงนะครับผมก็สามารถดีดได้เลย ก็เสร็จจากนี้นะครับผมเข้าหน้างานที่สารคามนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าติดตามชมนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็สิอัปเดตหน้างานให้เมืองประมาณนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ
ตาลงหามึงล่ะ
ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิไปผสมปูนนะครับ รอทีมงานเพิ่นอัดตีนแล้วนะครับ ผมก็จะได้เทปูน ก็สิได้ไปสารคามนะครับ ไปเข้าหน้างานสารคามต่อนะครับ จะประมาณนี้นะครับ หน้างานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม